โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กันกับเกม Minecraft Naruto นะครับผมกับ part ที่เท่าไหร่ก็ลืมไปแล้ว นะครับผม ซึ่งใน part ที่แล้วครับผมที่ผม ไปจบกันที่ตรงปราสาททางด้านนู้นนะครับ แล้วผมก็บอกว่าผมจะไปเล่นนอกรอบมานะครับ ซึ่งผมก็ไปเล่นมาแล้วนะผมไป ไล่เก็บ skele Wither มาแล้วนะครับแต่ถามว่าทำไมผมถึงกลับมานรกอีกนะครับผมเพราะว่าผมลืมเอา soul sand กลับไปนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปหา soul sand ก่อนละกันนะครับผมโอเคจะสังเกตว่าตอนนี้เลเวลผมพุ่งกระฉุดเลยนะครับ พุ่งไป52เลยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมล่า skele เนี่ยผมล่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโอเคซึ่งผมก็ยังไม่ได้ใช้วิวเลยนะโอเคเดี๋ยวค่อยใช้แล้วกันนะผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวผมค่อยทำที่ enchant มาแล้วกันนะครับรอผมมีดาบแบบดาบดีๆก่อนแล้วกันนะโอเค นั่นไง soul sand เจอแล้วก็ผมมาเดี๋ยวเรามาขุด soul sand ก่อนแล้วกันนะครับมาแป๊บนะผมโอเคปึ๊บไม่เป็นไรใช่ไหม เรียบร้อยลงอย่างเนียมนวลนะครับ โอเคถามว่าเอา soul sand ไปทำไมนะครับคือผมจะเอา soul sand ไปสร้าง Wither นะครับผมคือผมลืมไปอะว่าถ้าจะสร้าง Wither มันต้องใช้ soul sand ด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะเอากลับไปเยอะๆเลยนะครับผม soul sand นะโอเค ซึ่งเดี๋ยวพอกลับบ้านไปผมไป ใช่เดี๋ยวผม คือตอนที่ผมเล่นนอกรอบเนี่ยผมได้ไปทำการขุดเพชรมาเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าพอผมคำนวณไปคำนวณมาแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเพชรของผมมันจะไม่พอนะครับ ผมเลยไปขุดเพชรมาเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับคือผมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมน่าจะขุดเพชรมาเพิ่มประมาณ8เม็ดนะครับผมโอเค นะครับ ซึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้วครับในการทำคาถานะโอเคคือบอสนี้เนี่ยใช้เพชรค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมเนี่ยขุดมาเพิ่มนะโอเคครับ ซึ่งตอนนี้ soul sand ก็น่าจะพอแล้วมั้งครับมาโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าผมกลับไปสร้าง Wither ครับผมปัญหาคือมันกลับไงวะ โอเคผมไม่คือผมยังไงมีบล็อกอยู่ครับผมมีบล็อกอยู่นะครับโอเคปึ๊บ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 โอ้โหวะผมจะบล็อกมาทำไมวะเนี่ยทางขึ้นก็มีนะครับผมโอเค นี่ผมได้เปิดเสียงเกมแบบปะวะ รู้สึกเหมือนโอเคเปิดไว้อยู่ครับผมโอเคปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ ประตูชิบหายลืมทาง <laughs> กับประตูโอเคถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ประมาณด้านนี้นะครับผม <laughs> เราเอาล้วนๆนะครับน่าจะอยู่ประมาณด้านนี้นะประตูโอเค นะครับปับปับปับแถวๆนี้แหละนะครับผมประตูน่าจะอยู่ใกล้ๆกับ แถวนี้แหละนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะพิกัด 80 นะครับผมโอเคพิกัด 80 พิกัด 80 พิกัด 80 นะครับเอานี่มาทางตันนี่โอ้ใครยิงใครยิงโอ้โหผ้าเอ้ยแก๊สยิงครับผมแก๊สยิงนะครับเอาชิบหายไปทางไหนไม่ประตูเนี่ย โอเคครับ ประตูอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ปะวะประตูหาย เปิดแมปดูก็ไม่ได้ช่วยอ๋อนั่นไงเจอแล้ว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 นะครับผมโอ้ยเกือบหายไม่เจอครับผมเกือบหายไม่เจอครับโอเคเดี๋ยวผมไปเอาประตูก่อนแล้วกันนะครับประตู นั่นไงประตูเจอแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวกลับไปผมจะให้ดูครับผมว่าผมทำอะไรไปบ้างครับหลังจากที่ผมไปเล่นนอกรอบมานะครับผมโอเคปึ๊บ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 นะครับ โอเคผมกลับมาที่บ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับปึ๊บ เปิดประตูโอเค นี่ครับผมนี่อันนี้คือของทั้งหมดที่ผมได้มาจากการ เล่นนอกรอบนะครับก็เป็นกระดูกมากมายเลยนะครับถามว่ากระดูกได้มายังไงได้มาจากการที่มัน drop จาก Wither นะครับจาก skele Wither นะครับผมแล้วก็ coal ครับผม coal ได้มาจากการที่มัน drop จาก Wither เหมือนกันนะครับส่วนเหล็กนี่ไม่เกี่ยว <laughs> เหล็กนี่ไม่เกี่ยวครับผมโอเคแล้วก็เป็น glowstone นะครับแล้วก็ ของต่างๆครับผมแบบดาบได้โคตรเยอะเลยครับความจริงดาบมันมีเยอะกว่านี้อีกนะครับผมแต่ว่าผมเอามาไม่หมดนะครับโอเค แล้วก็ไฮไลท์ครับผมนี่ครับไฮไลท์ครับไฮไลท์เป็น หัวของ skele Wither ครับผมทั้งหมด22 ชิ้นนะครับ ผมเก็บมาอย่างเยอะนะครับแบบครบทุกอย่างนะครับผม โอเคแล้วก็ผมได้ทำการขุดแร่มาเพิ่มด้วยนะครับ นี่ได้มาเพิ่ม36 ชิ้นนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการล่า Wither กันดีกว่าครับผมซึ่งผมจะไป spawn ไกลๆหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าถ้า spawn ใกล้บ้านเนี่ยเดี๋ยวบ้านแตก <laughs> เดี๋ยวบ้านแตกนะครับผมโอเค buff หายแล้ว buff ใหม่แป๊บปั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 บ buff ไม่ติด buff ไม่ติดนะครับผมโอเคมาติดแล้วนะครับ ผม spawn ตรงไหนดีวะคือผมไม่อยาก spawn มันใกล้บ้านนะ โอเคประมาณนี้ก็ดูดีนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ soul sand นะครับโอเค <laughs> โคตรภูมิใจอะได้หัวมา22ชิ้นนะผมไปนั่ง <laughs> เล่นแทบตายครับโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บนะครับแล้วมันวางอย่างวะเนี่ย ต้องวางหัวไว้ด้านบนนะครับ3หัวโอเค ปึ๊บปึ๊บมาพร้อมแป๊บนึงนะเตรียมของก่อนมาพร้อม โอเค buff ด้วยฮาคิ ปึ๊บปึ๊บตีตีตีเอาตีไม่เข้าทำไมวะ อ๋อต้องใช้ดาบธรรมดาตีป่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาโหอ๋อสงสัยมันรีเลือดอยู่มั้งครับโอเคเดี๋ยวรอมันรีเลือดเสร็จนะครับผมโอเคปึ๊บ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  โอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับมาโอ้โหโดนแรงแรงบอกเลยว่าแรงบอกเลยว่าแรงไอ้บ้า Wither มันลอยได้โอ้ไอ้บ้าเอ้ยลงมาสินาย จะตายแล้วจะตายแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ โอเค Wither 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 โดติไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะตายแล้วว่ะตายตายแน่นอน บอกเลยว่าตายแน่นอนนั่นไงไม่เป็นไรครับผมของไม่ตกครับของไม่ตกไง มันดีตรงที่ของผมไม่ตกนี่แหละครับโอเค แป๊บนึงนะผมว่าเราต้องใช้ธนูว่ะธนูมัน craft ไงวะธนูนี่ไงธนู โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอครับธนูไปสู้แล้วกันนะครับธนูจ๋า โอเคว่ะแต่ผมก็ไม่มีคือผมไม่มีลูกธนูว่ะ ชิบหายครับท่านผู้ชมครับแล้วปัญหาคือเสกมาแล้ว <laughs> ปัญหาคือเสกมาแล้วโอเคเราไปสู้ๆดูก่อนแล้วกันนะผมถ้าสู้ไม่ไหวยังไงก็ค่อยดูค่อยโอ้มันจะบินไปไหนไอ้บ้า Wither ไอ้บ้าอย่าฆ่าวัวไม่วัวโอ้โหแบบเน่าเลย แบบเน่าเลยนะครับไม่เอาเดี๋ยววัวตายโอ้โหวัวเกลี้ยงวัวบอกเอ้ยวัวจะหมดบ้านแล้วเฮ้ยเฮ้ยพอพอเฮ้ยพอ Wither พอได้แล้วพอบับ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 โอเค โอเค Wither พอแล้ว Wither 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 เจน Wither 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 โอเคปึ๊บปึ๊บไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะเรียบร้อยโอ้โห11 damage 11 damage อ๋อต้อง buff ด้วย buff ด้วยโอเค buff ด้วยลืมไปลืม buff ด้วยลืม buff ด้วยโอ้โหมันไม่ถึงว่ะครับเอาไงดีวะ buff มันไม่ถึงอะเดียบเอาไงดีวะ buff หมดแล้ว buff หมดแล้ว buff หมดแล้วพอแล้วพอแล้ว ชึบชึบไม่ถึงว่ะ Wither Wither โอ้โหโคตรโหดโคตรโหดบอกเลยว่าโหดมากโอเคบอกเลยว่าโหดมากตกตกบอกเลยว่าตก <laughs> ทั้งตกทั้งตุกนะครับโอเคปั๊บกระโดดถึงถึงถึงเรียบร้อยเรียบร้อยโดนไหมโดนจังๆโอ้แต่มันรีเลือดมันรีเลือดมันรีเลือดไอ้บ้าลงมาลงมาลงมานี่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  ลงมานี่ลงมานี่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ตรงมานี่โอ้โห Wither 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 นี่จังๆบอกเลยว่าจังๆบอกเลยว่าจังๆครับบอกเลยว่าจังๆครับถึงไหมถึงครับถึงโอเคโอเคไม่มาอีกเดียวดิวะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนโอเค Nether Star Nether Star Nether Star ผมอยู่ไหนวะ Nether Star ผมหายไปไหนวะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นั่น อยู่ไหนวะ เดี๋ยวได้อยู่นะ Nether Star หายเหรอใจเย็นนะชาย <laughs> ไม่เอานะ ตดไม่ขึ้นโอเค Nether Star หาก่อนหาก่อนนะครับ Nether Star Nether Star ผมหายไปไหนวะโอเคเดี๋ยวนะ เอาชิบหายหา Nether Star ไม่เจอไอ้บ้า โอเคนี่ไงเจอแล้วโอ้โหนึกว่าจะหาไม่เจอครับผม มาครับชิ้นแรกของผม <laughs> ด้วยความยากลำบากครับผมโอเคครับมา ผมว่าผมแป๊บนึงนะ โอเคโอเค ผมว่าผมไป spawn Wither ในเหมืองดีปะ ผมว่าผมมา spawn Wither ในเหมืองดีกว่าวะนี่ไงนี่ไงมีหลุมอยู่มีหลุมอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมว่าผม spawn Wither ในเหมืองน่าจะดูดีกว่านะครับผมโอเคมาปั๊บปั๊บปั๊บโอเค ว่าผมลืมทำชุดวะครับ โอเคช่างเถอะครับผมลืมทำชุดก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคมา spawn อีกสักตัวแล้วกันนะครับโอ้ยเมื่อกี้นี่ตึง <laughs> เมื่อกี้นี่ตึงครับผมบอกเลยครับอะไรวะเอ้า creeper creeper ผมว่าเรากลับไปทำชุดก่อนดีกว่าไหม เออว่ะผมว่าผมกลับไปทำชุดก่อนน่าจะดีกว่านะครับผมโอเค บ้านอยู่ตรงไหนวะบ้านโอเคบ้านอยู่ตรงนู้นนะครับประมาณ โอ้ทำไมมันไกลจังวะเนี่ยบ้านของเรานะครับโอเคบับแป๊บวิ่งเร็ว speed turbo ขั้นเทพนะครับ อ้าวฝนตกว่ะเฮ้ยนี่มัน creeper หาย creeper เรียบร้อยนะครับโอเคเฮ้ยนี่มันเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ลืมไปจักระจะหมดจักระจะหมดต้องออมจักระเอาไว้นะครับผมโอเคเรียบร้อยครับ เฮ้ยได้ธนูมาแล้วว่างอ โอเคครับทำไมฝนมันตกหนักจังวะเนี่ย โอเคครับมานอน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 ก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้โห เมื่อกี้นี่ตึงบอกเลยว่าตึงนะครับตึงมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำชุดเพิ่มแล้วกันนะชุดจ๋าชุดโอเคมีเหล็กอยู่นะครับเหล็กจ๋าทำชุดแป๊บ กางเกงมากางเกงปึ๊บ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 กางเกง แล้วก็หมวกอ่ะแล้วก็รองเท้าผมรองเท้าครับรองเท้านะครับงอเฮ้ยเมื่อกี้นี่มันเข็มฉีดยา <laughs> เข็มฉีดยาครับผมโอเคเอามันได้ดีกว่าเผื่อเอาไปปาเล่นนะครับ โอเคมาชุดพร้อมนะครับใส่แป๊บปับปับมาวิเทอร์พร้อมไฟ พร้อมไฟทุกสถานการณ์เพื่อน โอเคไหมครับของพร้อมเราไม่กลัวอะไรแล้วนะครับผมมาวิเทอร์มาสู้กันไอ้บ้าเอ๋ย <laughs> ไอ้บ้าเอ๋ยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปหาหลุมอยู่ดีกว่าผมรู้สึกว่าถ้าสู้บนอากาศแล้วมาสู้ยากนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะสู้ในหลุมแล้วกัน <laughs> ในหลุมนะครับปฏิวัวเราจะไม่ฆ่านายนะเพื่อนโอเคเพราะว่าเดี๋ยวผมจะค่อยทำฟาร์มวัวแล้วกันนะครับอ่ะเจอหลุมแล้วเจอหลุมแล้วนะครับผมกินแป๊บสเต็กน้อยอร่อยเหลือเกิน <laughs> อร่อยเหลือเกินนะครับมา soul sand soul sand soul sand โอเคนี่ไง soul sand นะครับผมมา บัดดีสเกลน้อยน่ารักขอค่าหน่อยเอาของปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค drop ว่ะ drop ธนูกับ drop ก็ drop นี่ด้วยว่ะแม่จับแมวนะครับผม โอเคมาเดี๋ยว สเกลโอ้โหสเกลเยอะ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 ต้องจัดการแล้วต้องฆ่าแล้วต้องฆ่าแล้วมาสเกลสเกลสเกล สเกลสเกลนะครับ โอเคได้ธนูมา4ชิ้นไม่น่าพอว่ะโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ spawn โอ้โหทำไม monster เยอะจังวะเนี่ยผมปรับหมดโอเคปรับ normal ไว้นะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเดี๋ยวผมจะ spawn ประมาณตรงนี้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เอ้ย creeper ใจเย็นใจเย็น เห็นเว้ยเห็นเว้ยบอกเลยว่าเห็นนะครับบอกเลยว่าเห็น โอเคปึ๊บปึ๊บมาพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง buff รอ buff รอผม buff รอ buff รอโอเคปึ๊บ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 เอาตีไม่เข้าว่ะอ๋อมันต้องรีเลือดก่อนไอ้บ้าโอ้โหแล้วผมไปตีชิบหาย buff รอ buff รัวๆเลย buff รัวๆเลย buff รัวๆเลยมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาจังหวะจังๆว่ะโดนทีนึงโดนทีนึง อุ้ยอุ้ยเกือบตายโอ้โหบอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตายเกือบตายโอ้โหเลือดเหลือ3หลอดเมื่อกี้ อ่ะมาวิเทอร์วิเทอร์โดดตีวิ่งโดดกระโดดตีวิ่งโหดกระโดดตีวิ่งโอ้โอ้พอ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  วิ่งหวดกระโดดตีวิ่งหวดกระโดดตีจังๆสิครับวิเทอร์ครับวิเทอร์โอ้โหวิเทอร์ก็วิเทอร์ครับวิเทอร์ก็วิเทอร์ครับ มาวิ่งโดดกระโดดตีไม่โดนว่ะ วิเทอร์วิเทอร์วิเทอร์จัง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 แล้วอย่างนี้จังจังแล้วอย่างนี้อีกทีไหมอีกทีไหมอีกทีตายไหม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 ไม่โดนไม่โดนสักทีวะ โอ้วิเทอร์หิวเลือดเหรอไม่ตายวะเรียบร้อยนะครับผมโอเคได้มา2ชิ้นแล้วครับงอ เฮ้ยสู้ โคตรตึงอ่ะบอกเลยนะผมว่าสู้ตึงมากครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามา regen เลือดก่อนแล้วกันนะผม โอเคจะว่าไปมันก็ <laughs> ไม่ได้สู้ยากเนาะ โอเคไม่ได้สู้ยากเลยนะครับโอ้โหโคตรเหนื่อยโอเคโคตรเหนื่อยมา spawn เพิ่มดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้มาเสียเวลาครับมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะวางผิด <laughs> วางผิดอีกโอเคไม่เป็นไรอะวางนี้ก็ได้ปึ๊บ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 นะครับอ่ะ ชึบชึบโอเคโอเคพร้อมยังมาโอเคเดี๋ยวผมไปใกล้ๆก่อนละกันครับผมไม่งั้นเดี๋ยวถ้าผมอยู่ใกล้ๆมันแล้วมันจะระเบิดนะครับมาพร้อมยังไอ้ชายเอ้ยวิเทอร์น้อยโอเค มาปั๊บละปั๊บละตีตีพร้อมตี เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะผมตายคาที่เลยครับตายยังเขียดครับผมโอเค ลืมไปห้ามอยู่ใกล้มันนะครับโอเคครับผมแป๊บนึงนะ buff ก่อน buff ก่อน buff สิ buff สิโอเค buff แล้วครับผมมาวิเทอร์มาสู้กันใหม่ไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้ทำซะแสบโอเคบอกเลยว่าแสบเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ตบผมซะแสบเลยนะวิเทอร์นั่นไงวิเทอร์เจอแล้ววิเทอร์อย่าเพิ่งวิเทอร์อย่าเพิ่งเข้าว่าผมวิเทอร์วิเทอร์มาวิเทอร์วิเทอร์พร้อมยังวิเทอร์ โอเคโอเคมาพร้อมยังไอ้วิเทอร์น้อยวิเทอร์น้อยโอ้ยวัวจะตายหมดบ้านเลยเพื่อนเพื่อนวิเทอร์วิเทอร์เพื่อนอย่าฆ่าวัวสิวัวมันไม่ทำวัวมันไม่ทำอะไรผิดถ้าฆ่ามาฆ่าผมดิวิเทอร์วิเทอร์วิเทอร์นั่นแหละนั่นแหละจังๆบอกเลยว่าจังๆโอ้โหบอกเลยว่าไม่ถึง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 โอ้โหงงงอ๋อมันโดดสูงจังวะ กินแป๊บกินแป๊บเพื่อความอร่อยเพื่อความอร่อยตีตีจังๆดิครับบอกเลยว่าจังๆโอเคโอเคปึ๊บปึ๊บจักราจะหมดจักราจะหมดใจเย็นจักราจะหมดจักราจะหมดเรียบร้อยได้มาเอาไม่เข้าตัวหาก่อนหาก่อน อยู่ตรงไหนหนอ Nether Star Nether Star นี่ไงโอเค ได้มา3ชิ้นแล้วก็ผมต้องใช้กี่ชิ้นวะต้องใช้ประมาณ นี่ไง ผมจะทำอันนี้ครับผมไอ้บัตรลายเนี่ยครับ โอเคต้องใช้ประมาณโอ้โหต้องใช้เยอะเลยวะต้องใช้5ชิ้นปะเดี๋ยวนะต้องใช้โอเคต้องใช้5ชิ้นเนี่ยผมได้มา3ชิ้นแล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมขอฟื้นฟูจักระก่อนแล้วกันนะผมรู้สึกว่าจักระเริ่มหมดแล้วครับ โอเคโอเคตึง <laughs> บอกเลยว่าตึงมากๆครับผมเดี๋ยวผมไปหาที่ไกลๆสู้ดีกว่าวะ ผมไม่อยากสู้ใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวมันโดนบ้านตัวเองนะครับผม ส่วนวัวโอ้ทำไมแถวนี้วัวเยอะจังวะเนี่ย โอเควัวเยอะวัวเยอะก็ดีแล้วครับผมเอาวัวเป็นตัวล่อนะครับ <laughs> โคตรเลว บอกเลยว่าเลวครับผมโอเคมา หมดเซียนฟื้นฟูยังหมดเซียนหมดเซียนโอเคน่าจะเสร็จแล้วมั้งหมดเซียนโอเค ทำไมมันรัวจังวะเนี่ยหมดเซียนเนี่ยปึ๊บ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  โอเคน่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับผมมาปึ๊บเดี๋ยวผมรอหมดเซียนฟื้นฟูเสร็จก่อนแล้วกันครับแล้วค่อย spawn มานะครับผมโอเค ใช้ได้ยังวะหมดเซียนปึ๊บ ยังไม่ได้ว่ะเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะผมโอเค ปึ๊บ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 ทำไมมันฟื้นฟูนานจังวะเนี่ยโอเคช่างเถอะครับผมว่าผมเอาเลยดีกว่าเดี๋ยว buff หายเนาะโอเคโอเค เดี๋ยวผมจะอยู่เอ้ยหมดเซียนเสร็จแล้วครับมาหมดเซียนพร้อมทุกอย่างพร้อมมาเพื่อนพร้อมยังระเบิดดิระเบิดดิระเบิดดิ นั่นแหละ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 โดนจังๆนี่ครับโดนจังๆนี่ครับวิเทอร์ก็วิเทอร์บอกเลยว่าวิเทอร์ก็วิเทอร์ ไอ้บ้าลงมาดิลงมาดิ ลงมาดิลงมาดิโอ้โหจังๆเลือดเหลือ7กระจอกบอกเลยว่ากระจอกโอ้โห บอกเลยว่าตกต่อยกระจอกมากโอเคนั่นไง Nether Star บอกเลยว่ากากเฮ้ยโคตรปาก โอเคโคตรขี้โม้อะ <laughs> โอเคบอกเลยว่ากากครับผมมาสักตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วครับผมมาปึ๊บ มาพร้อมยัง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 โอเคปึ๊บเรียบร้อยครับผมมาเดี๋ยวรอมาระเบิดก่อนแล้วกันครับผม โอเคบอกเลยว่ากากเฮ้ยโอเคโอเคนะครับมา ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคนะเสร็จยังเสร็จยังนายโอเคปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันบินไปไหนมันบินไปไหนมันบินไปหาบ้านเราหรือเปล่าไม่ได้บ้านเราโอเคมันมาฆ่าวัวไอ้บ้ามาฆ่าวัวมากัดฆ่าวัวฉันวัววัววัวฉันวัวมันโอ้โหใจเย็นเฮ้ยนายศัตรูใหญ่อยู่นี่เพื่อน ไกลจังวะไกลจังวะมันอยู่ไกลจังวะมันอยู่ไกลจังวะโอ้มันไกลอะโอ้มันจะหนีไปไหนวะเนี่ยอ่ะกระตุกครั้งแรกอ่ะกระตุกกระตุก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 โอเคโอ้มันจะดีหนีไปไหนวะไอ้บ้าเอ้ยโอ้จะกลางหมดแล้วเนี่ยเพื่อน กระตุกค้างแหลก เฮ้ยมันบินไปไหนวะครับโอเคโอ้กระตุกมากเลย สงสัยมันบินไปฆ่าวัวครับ นายสนใจเราก่อนสิอย่ามึงฆ่าวัวเพื่อนเออนั่นแหละสนใจเราด้วยสนใจเราด้วยเพื่อนนั่นแหละ100 damage 100 damage บอกเลยว่าตายไหมจบไหมจบไหมจบไหมเรียบร้อยโอเคครบแล้วครับผม Nether Star ครับ ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยหมดทุย <laughs> ง่ายตรงไหนครับผมโอเค part นี้ผมล่า Nether Star ครบแล้วครับ เดี๋ยว part หน้าผมจะทำคาถากันนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนละกันครับบ้านกลับบ้านเรานะครับผมโอ้ยบูโคตรโหด <laughs> บอกเลยว่าตึงครับผมโอเคผมเหลือหัว Wither อยู่อีก7ชิ้นครับผมก็จะสามารถ ถ้าไม่ผิดพลาดผมน่าจะสามารถสร้างได้อีก2ตัวนะครับซึ่ง2ตัวก็ทำอะไรได้วะ2ตัว2ตัวทำไอ้นี้ได้ครับผมนี่โอเค แต่ว่าก็ไม่จำเป็นหรอก <laughs> นะครับโอเคมาเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบับด้วยบับด้วยบับด้วยเออนั่นแหละความเร็วแสงบอกเลยว่ายิ่งกว่า The Fast 7นะครับโอเคปึ๊บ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 จะกะรถรัวๆเลย <laughs> จะกะรถรัวๆเลยนะครับมาพอพอพอเยอะเกินละเยอะเกินละนะครับผม โอเคมาครับ part นี้ก็ต้องเดี๋ยวผมอัดมาเกือบ20นาทีแล้วครับมา โอเคครับผม part นี้ก็ต้องขอจบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมโอเคเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคาถากันนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมบาย